สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีพิจิกและลัคนาพิจิก สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับขั้นการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงที่ผมชี้ตรงนี้แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับมีโปรโมชั่นในเดือนกันยายนให้ 1-5 เป็นโปรโมชั่นพิเศษมากๆโปรน้ำท่วมลดให้2ต่อนะครับก็คือทุกคนได้หมดนะไม่ใช่เฉพาะคนภาคเหนือนะได้ทุกคนนะครับก็5วันนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นถัดไปก็คือ6-10เนี่ยเป็นโปรโมชั่นลดให้ต่อ1พูดง่ายๆคือตามจริงถามว่าทำไมไม่ลด10วันเลยเพราะว่าตัวผมเองก็เดือดร้อนนะครับดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่าช่วยได้ก็ช่วยๆกันไปได้แค่ครึ่งเดียวเนาะก็คือคนละครึ่งทางนะครับก็คือช่วยได้5วันนะใครอยากดูก็แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับก็จะราคาพิเศษครับ ช่วยเท่าที่ช่วยได้ครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์และให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตาด้านของดาวให้โทษหรือดาวที่ส่งผลเสียกับดวงชะตาของคนพิจิกและลัคนาพิจิกเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ มีดาวให้คุณเราพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วใครอยากฟังย้อนกลับไปฟังได้ควรจะต้องฟังเพราะว่าเวลาดาวที่ดีมาทำมุมกับลัคนาหรือราศีเกิดเนี่ยเช่นมากุมมาเล็งลัคนาเนี่ยหรือราศีเกิดเนี่ยจะทำให้ได้รับผลอิทธิพลที่ดีในแง่ของโชคลาภของผลที่ดีเราควรจะน้อมนำมาใส่ตัวและปรับปรุงพัฒนาในสิ่งนั้นเราจะได้ โชคดีเฮงๆไปนะครับแต่ควรจะรู้ดาวอีกด้านหนึ่งด้วยก็คือดาวให้โทษเพราะเราควรจะต้องรู้เมื่อมันมาทำมุมกับราศีเกิดหรือลัคนากำเนิดไม่ว่าจะมากุมหรือมาเล็งเนี่ยและให้ผลที่เสีย อาจจะเกิดผลเสียได้เราจึงต้องควรจะรู้ไว้แล้วแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาเพื่อให้มันกลับร้ายกลายดีหรืออยู่กับเราได้น้อยที่สุดแล้วมันผ่านไปอย่างรวดเร็วทำให้เราไม่ทุกข์ไม่เจ็บไม่ปวดไม่ รำคาญเดือดร้อนกับมันมากนั่นเองนะครับเราจึงต้องรู้ไว้ในคลิปนี้จึงเป็นที่มาของคลิปนี้นั่นเองเรามาดูกันเลยครับสำหรับคนราศีพิจิกและลัคนาพิจิกในคลิปนี้ จุดกำเนิดตนุราศีพิจิกอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ขอโทษครับตะวันออกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ ตรงนี้เนาะตนุที่เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อนเลยนะครับและเป็นดาวให้ที่ให้โทษด้วยพอดีเพราะว่าคลิปที่เราพูดไปแล้วเรื่องของคลิปที่ให้คุณให้ประโยชน์ดาว3ดวงนี่ก็จะให้ดาว3ดวงเป็นดาวที่ให้โทษที่คัดเลือกกันนั่นเองดาวอังคารเป็นดาวที่ไม่ได้เป็นผลดีที่สุดสำหรับคนราศีพิจิกนะครับแต่เป็นราศีที่ให้โทษด้วยนะครับ จะมีศุกร์กับอังคาร2 สอง ดวงเนี้ยที่จะให้โทษเป็นดาวประจำตัวนะครับ ดาวประจำตัวให้โทษแต่เป็นทุกขลาภไม่ถึงกับดี 100% หรือเสีย 100% แต่เป็นกลางๆ เรียกว่าทุกขลาภได้ผลดีครึ่งเสียครึ่งนะครับตนุไปอยู่ในเรือนเป็นเจ้าเรือนเดียวกับอริ คือผมเรียกว่ารหัสกรรมผมตั้งขึ้นมาเองนะชื่อรหัสกรรมว่าตนุอริตนุอริคืออะไรตนุอริเนี่ย ตนุคือตัวตนคือวาสนาคือสิ่งที่เราจะได้รับในชาตินี้สิ่งที่เราทำมาทุกอย่างแล้วมันประสบความสำเร็จจนมันเป็นตัวเป็นตนเป็นร่าง ฉันมีชื่อเสียงแบบเนี้ย มีชื่อเสียงได้เท่านี้ในชีวิตนี้แต่ต้องไป จุดสิ้นสุดคือวาระสุดท้ายของชีวิตนะครับถึงจะนับว่าทุกอย่างที่เราทำมาที่เราได้มาทั้งหมดเนี่ยมันคือสิ่งนั้นเพราะวาสนามันอยู่ตั้งแต่เกิดจนตาย แต่ว่าเรายังพูดไม่ถึงสุดท้ายของชีวิตเราเราพูดถึงแค่ปัจจุบัน ถูกไหมครับก็หมายความว่าตั้งแต่ปัจจุบันเนี่ยไล่ไทม์ไลน์ไปถึงอดีตจนเราเกิดนั่นแหละว่าเราได้มาถึงไหนแล้วเราสำเร็จอะไรไปแล้วบ้างเรามีความสุขความ สมหวังอะไรมาบ้างในชีวิตเนี่ยเขาเรียกว่าตนุก็คือวาสนาของเราที่เราจะได้รับทุกอย่างในชาตินี้นะครับทีนี้ มันไปเป็นเจ้าเรือนเดียวกันกับอาริซึ่ง คนพิจิกผมพูดหลายรอบแล้วไม่อยากย้ำเลยแต่จำเป็นต้องย้ำต้องขออภัยด้วยเพราะว่ามันคือวิชาและสิ่งที่คุณต้องรู้เอาไว้และอีกอย่างหนึ่งบางคนอาจจะคือพยายามจะพูดสิ่งใหม่ๆแล้วกันเพื่อไม่ให้มันซ้ำอันเก่าเพราะว่าหลายคนติดตามมานานเนาะก็อาจจะพูดซ้ำซากนิดนึงแต่ว่าคนที่มาฟังใหม่อาจจะไม่เคยฟังก็ลองฟังดูว่าคนพิจิกเนี่ยได้ตนุอริเป็นดาวประจำตัวเห็นไหมอังคาร2ดวงเนี่ย นะครับมันเชื่อมถึงกันได้เรียกว่าเจ้าเรือนแฝดนะครับมันแฝงแสงไปถึงกันได้นะครับหมายความว่าเมื่อตนุไปที่ไหนอริจะตามไปด้วยนะครับทีนี้ตนุอริเนี่ยรหัสกรรมของเราคือ ปัญหาอุปสรรคมันเยอะจริงๆในชีวิตนี้ มีแต่ปัญหาอุปสรรคแต่อย่าตกใจอย่าเครียด คนพิจิกเกิดมาก็น่าจะคือเข้าใจว่าไม่ได้ชินหรอกแต่เหมือนกับจะชินนั่นแหละครับคือเขาจะพูดบอกว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นบ่อยๆเขาจะชินละสิท่าอย่างเงี้ยแต่จริงไม่ชินหรอกผมรู้ คือตนุอริคือปัญหาอุปสรรคเยอะตั้งแต่เกิดมาก็มีปัญหาเลยครับแล้วปัญหามันจะเยอะติดตามตัวเนี่ยไปตลอดชีวิตเลยต้องเข้าใจตรงจุดนี้ แต่คุณมีสิทธิ์จะได้ดีกว่าชาวบ้านเพราะอังคารเนี่ยคือการกระทำหรือ action ถ้าคุณ action มากๆในชีวิตเนี่ยคุณจะแต่ต้องจำไว้อย่างหนึ่งนะ อังคารมันจะเป็นคู่กาลกินีกับดาวพุธมันจะเป็นดาวคู่ตรงข้าม พุธแปลว่าสติแปลว่าปัญญาอังคารคือการกระทำหรือการ action ถูกไหมครับ การ action จะขาดสติการมีสติจะขาดการแข็งแรงความอดทน คนพิจิกเกิดมาต้องอดทนอย่าหนีคำว่าอดทนและอย่าเกลียดคำว่าอดทนหลายคนเกลียดว่าปัญหามันเยอะฉันขี้เกียจจะอดทนแล้วนะฉันเบื่อแล้วนะฉันไม่ไหวแล้วนะคือไม่ได้คนพิจิกต้องน้อมนำคำว่าอดทนเข้ามาใส่ตัวมีแต่คำว่าอดทนและอดทนต้องท่องคำว่าอดทนเข้าไว้นะครับเพราะว่าความอดทนอดกลั้นของคุณเนี่ยจะทำให้คุณได้ดีกว่าชาวบ้าน มันเป็นสิ่งเดียวที่คุณคือมันเป็นเพื่อนมันเป็นจิตวิญญาณของคุณที่คุณจะทิ้งคำว่าอดทนและอดกลั้นไม่ได้เพราะถ้าคุณทิ้งคำว่าอดทนและอดกลั้นเมื่อไหร่คุณจะเป็นคนที่ loser ครับคือแพ้ทุกอย่าง หมายถึงว่าแพ้คนแข่งกับใครก็ไม่ชนะ แพ้แบบแพ้ตัวเองด้วยแพ้วาสนาแพ้ทุกสิ่งบนโลกใบนี้คือจำนนต่อโลกคือ จำนนต่อความจนจำนนต่อความปัญหาอุปสรรคทั้งปวงคือเป็นคนขี้แพ้พูดง่ายๆนะครับ loser ไปเลยนะครับดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่าเราควรจะมีความเข้มแข็งอดทนและขยันเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะชนะชาวบ้านได้เป็นจุดเดียวที่เราต้องคือเราต้องเป็นมิตรกับมันคุณเคยได้ยินไหม เมื่อเราเป็นศัตรูกับใครมันจะทำร้ายเราเราก็ต้องเป็นเพื่อนกับมันเลยกับไอ้ศัตรูนี่แหละเราก็จะอยู่พวกเดียวกับมันมันก็จะไม่ทำร้ายเราแต่เราก็ต้องฝืนใจทำนะครับแต่สุดท้ายเราก็จะอยู่รอดนั่นแหละ ก็คือทางรอดของเราก็คือต้องเป็นมิตรกับสิ่งที่เราไม่ชอบนี่แหละเพื่อให้มันไม่ทำร้ายเรานั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็จะ survivor สุดท้ายก็คือเป็นผู้อยู่รอด และได้ดีกว่าชาวบ้านอังคารเนี่ยมันจะหมายถึงดีกว่าญาติทั้งปวง ผมเคยเห็นมานักต่อนักแล้วคนพิจิกเนี่ยมักจะทะเยอทะยานทำตัวเองให้ เด่นให้ดูดีให้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองมีหน้ามีตามีทุกอย่างที่แบบโดนดูถูกโดนดูแคลนหรือสิ่งที่ตัวเองขาดคุณจะได้มาทั้งหมดแล้วคุณจะดีกว่าญาติพี่น้องทั้งปวงด้วย เท่าที่ผมเห็นมีหลายคนจริงๆได้ดีกว่าญาติทั้งปวงเพราะความ ทะเยอทะยานความ กล้าความขยันความอดทนความเนี่ยแหละมันเป็นจุดอ่อนจุดด้อยของเราแต่เราพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสบางคนเนี่ยโดนดูถูกโดนปรามาสตั้งแต่เด็ก แต่มันคือแรงผลักดันที่ทำให้เราอะมีมากกว่าคนที่พูด เราชนะคำสบประมาทของเขาได้ด้วยความทะเยอทะยานตรงนั้นแหละเนี่ยเห็นไหมเราต้องเป็นอย่างแบบนี้มันถึงจะสามารถรอดและดีกว่าชาวบ้านพิจิกอยากดีกว่าชาวบ้านคุณต้องทำแบบนี้ถ้าไม่งั้นคุณก็จะ อยู่ เหมือนที่เขาพูดอ่ะเขาพูดยังไงเราก็ยังเป็นอย่างนั้นน่ะเข้าใจปะเพราะเราไม่เดือดร้อนเนื้อร้อนใจไม่กระเสือกกระสนไม่ทำอะไรให้มันดีกว่าเดิมมันก็อยู่ที่เดิมอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยพยายามน้อมมาใส่ตัวเรื่องของความอดทนความอดกลั้นความพยายามความวิริยะอุตสาหะคุณต้องจัดให้เต็มนะครับและคุณจะได้ดีกว่าญาติทั้งปวงอย่างที่บอกไปนะครับ นี่แหละคือคำว่าตนุอริที่เหตุที่มาว่าปัญหาอุปสรรคมันเยอะมาแต่เกิดมากับกำพร้ามีปัญหานะครับมีแต่หนี้แต่สินพ่อแม่ไม่ถูกกันอะไรว่าไปหรือไม่ถูกกับคนในครอบครัวเยอะแยะไปหมดครับปัญหาคนพิจิกเนี่ยคือฟังแล้วดูน่าสงสารมากนะครับแต่เอาเป็นว่าก็เห็นใจแล้วก็พยายามจะช่วยเนี่ยก็คือจะบอกให้มากที่สุดว่ามันคือแก้ยังไงบอกฟรีๆเนี่ยนะครับ ไม่ได้ เท่าที่บอกได้เนี่ยนะครับแล้วก็เท่าที่รู้เท่าที่นึกได้เนี่ยก็บอกหมดเลยเนี่ยนะครับเอาเป็นว่านี่แหละคือสิ่งที่เราต้องรู้เอาไว้แล้วเราต้องแก้ชะตากรรมในชาตินี้ถ้าอยากเป็นคนที่ได้เหมือนชาวบ้านถ้าคุณ คืออย่ามัวแต่ง้อ หรือรอโชคชะตามันไม่มีครับ มันดูมันโหดร้ายอ่ะนะครับ ธรรมชาติเนี่ยโหดร้ายสำหรับคนพิจิกดังนั้นเราต้องสู้ด้วยตัวเองนะครับ ลุกขึ้นมา ประมาณนี้ที่เรามาดูฝั่งนี้ก่อนดาวพฤหัสบดีเป็นกระดุมพระกับปุตตะดีกากบาทผิด เราจะเอาชวดาวให้โทษสาชะดีพันธุดีกากบาทผิดทั้งคู่เพราะเป็นภพที่ดีทั้งหมดแปลว่าด้านนี้ดีทั้งหมดยกเว้นอังคารที่เสียมาดูทางนี้ครับติ๊กถูกเลยเป็นภพวินาศนะครับเสียแต่ปัตตนิคือภพดีดีหนึ่งเสียหนึ่งเป็นทุกขลาภอีกแล้วนะครับเหมือนกับเรือนตนุกับอริเนี่ย เมษกับพิจิกไม่เหมือนกันนะครับต้องบอกไว้ก่อนเมษเขาสบายแต่พิจิกลำบากถามว่าทำไม มันจะมีตรียางกับนวางครับอยู่ข้างในเนี่ยอยู่ข้างในราศีครับทั้งสองเนี่ย มันจะเป็นตัวเกื้อกูลของคุณมันเป็นประเภทธาตุน้ำแต่ของเขาเป็นประเภทธาตุไฟนะครับดังนั้นเนี่ยมันจึงต่างกันนะครับข้างใน มันบ่งบอกที่มาต่างกันเลิกเนี่ยเป็นตัวกำหนดที่ฤกษ์ดีหรือฤกษ์ร้ายอย่าคิดว่าราชาฤกษ์คนพิจิกบางคนเกิดราชาฤกษ์ผมจะบอกเคล็ดตรงนี้นะบอกให้เลย บางคนดีใจว่าตัวเองเกิดราชาฤกษ์ในราศีพิจิกมีคนหนึ่งครับพี่คนหนึ่งเกิดลัคนาพิจิกเกาะราชาฤกษ์ รู้ไหมว่าราชาฤกษ์เนี่ยเป็นฤกษ์ที่แบบเจ้าเมืองเล็กๆเจ็บไข้ได้ป่วยจริงพี่เขาเป็นไทรอยด์เหมือนผมเลยเป็นไทรอยด์ก่อนผมอีกนะครับ คือผอมมากแต่เป็นผู้หญิงนะครับเนี่ยเขาเกิดพิจิกราชาฤกษ์ เป็นฤกษ์ที่เป็นราชาแต่ราชาเล็กๆไม่ใช่ราชาใหญ่คือชีวิตเขาสบายแต่ คือด้วยความที่เขาทะเยอทะยานแหละเขาเลยสบายแต่ไม่ได้แปลว่าสบายมาแต่เกิด ลำบากก่อนถึงต้องขวนขวายหาความสบายให้ตัวเองนั่นแหละจนเขาสบายได้นั่นแหละ นั่นแหละก็คือโชคดีกว่าผมด้วยซ้ำเพราะว่าเขาหาที่พึ่งได้ดีนะครับก็เนี่ยก็คือคนพิจิกเป็นแบบเนี้ยก็ นี่ไงก็ราชาฤกษ์ก็คือทำตัวอย่างราชาเลยอะคือแบบตอนที่มีคนอุปถัมภ์เขาเนี่ยโอ้โห คือกินหรูอยู่สบายแต่เขาก็แบ่งปันผมนะคือพี่เขาเป็นคน น่ารักและดีมากเลยคนหนึ่งเลยที่แบบช่วยเหลือผมแบบตอนที่ผมลำบากเพราะว่า เราเคยไปเปิดร้านอาหารข้างๆกับร้านเขานะครับเขาก็เลยแบบ คือใจะดีมากอ่ะเขาก็แบบแต่เขาก็ได้รับการอุปถัมภ์เหมือนกันเขาก็เลยเอาความอุปถัมภ์นั่นแหละมา เผื่อผมไว้เผื่อผมด้วยเพราะว่าเขาอยู่ข้างร้านกันเขาก็เลยแบบว่า ก็จะถามผมว่ากินอะไรเดี๋ยวเขาก็ซื้อของมาฝากตลอดซื้อกับข้าวมาฝากตลอดทุกวันเลยครับคือแบบช่วงนั้นนะไม่ต้องเสียเงินค่าข้าวเลยครับเขาเลี้ยงตลอดเลยแต่เขาก็นับการอุปถัมภ์อีกทีหนึ่งนั่นแหละ อะไรประมาณนี้คือน่ารัก พี่แกน่ารักนะแต่ว่าเขาหงุดหงิดง่ายเป็นไทรอยด์นะครับผมก็ยังไม่เข้าใจว่าตอนนั้นทำไมถึงหงุดหงิดพอเป็นไทรอยด์แล้วกรรมตามสนองเนาะคือเราไปหงุดหงิดเขาไม่ชอบเขารู้สึกว่าเขาเหวี่ยงอ่ะ คือเข้าใจไหมว่าลิ้นกับฟันอ่ะ อยู่ใกล้กันมันก็รำคาญเนาะคือบางคนเขาปรับทุกข์ตลอดเวลาไงรู้สึกหงุดหงิด อะไรแบบเนี้ยแต่พอมาเป็นตัวเองแล้วรู้สึกนี่แหละนี่กรรมตามสนองว่าเราก็มาเป็นบ้างเราก็รู้สึกหงุดหงิดตัวเองแล้วเราก็เลยเข้าใจเขาแล้วว่าอ๋อโอเคทำไมเขาตอนนั้นเนี่ยถึงได้เหวี่ยงวีนหรือแบบหงุดหงิดเล่าแต่เรื่องไม่ดีให้เราฟังเรื่องแต่เรื่องร้ายๆของเขาให้เราฟังอ๋อเข้าใจแล้วเพราะว่ามันหงุดหงิดจริงๆนะครับมันควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้มันจะค่อนข้างแบบโมโหง่ายหงุดหงิดง่ายเห็นอะไรก็ลกตาไปหมดอย่างเงี้ยครับ เข้าใจเลย เนี่ยแหละ ทีนี้ปัตตนิดีคู่หุ้นส่วนคู่ครองคู่สัญญาเนี่ยมักจะได้คู่ที่ดีเพราะว่าศุกร์เนี่ยมันรวย แล้วก็ศุกร์พฤษภมันรวยเพราะว่าเป็นโภคทรัพย์ของดวงโลกนะครับ รวยมีฐานะหรือถ้าไม่รวยก็หมายถึงจะหาเงินเก่ง หรือมีรายได้เข้ามาอะไรเงี้ยคือแบบว่า สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันก็ได้ไม่จำเป็นต้องเขารวยมาก่อนแต่ว่าบางทีเราไป support เพราะเราเป็นคนกล้าขยันแข็งขันก็ช่วยเหลือกันทำมาหากินก็เจริญไวก็ได้ครับอย่าคิดว่าเราจะต้องแบบเลือกคนที่ดีเสมอไม่ใช่แต่เราไปทำกับเขาแล้วมันได้คู่มิตรไงครับอังคารกับศุกร์เนี่ยผู้ใหญ่เมตตาลูกค้าเมตตาซื้อของนู่นนี่นั่นปั๊บเดียวมันก็ มาไวเลยครับสุดท้ายก็เจริญงอกงามได้เหมือนกันแต่เขามีต้นทุนอะไรบางอย่างที่ต่างจากตัวเรามากๆเขามีความรักความอบอุ่นที่ต่างจากคนพิจิกที่ไม่มีความรักความอบอุ่นมาแต่เกิดคือพูดง่ายว่าขาดความอบอุ่นมาแต่เกิดอันนี้ต้องขออภัยนะที่พูดความจริงแต่มันคือความจริงเราต้องรับให้ได้นะครับเพราะว่าคนพิจิกเนี่ยแตกแยกกันตั้งแต่เกิดนะครับกับครอบครัวกับพี่น้องกับญาติกับอะไรก็ว่าไปแล้วแต่คนแต่พฤษภเนี่ยเขาจะรักครอบครัวเขาจะอยู่กับครอบครัวเขาจะมีความรักความอบอุ่นซึ่งพอมันมาเจอกันเนี่ยมันก็จะเติมเต็มให้แก่กันคนพิจิกเนี่ยจะเหมือนจิ๊กซอว์ที่ขาดหายไปคือพฤษภนี่แหละเขาจะมาเติมเต็มให้เราได้แต่ของเขาก็เป็นปัตตนิและวินาศด้วยนะวินาศเนี่ยเราก็เหมือนตนุอรินั่นแหละก็ไม่ต่างกันเห็นไหมครับ ตนุประเด็นวินาศเนี่ยมันหมายถึงว่าคนพิจิกมักจะต้องเลือกคนที่ผ่านการหย่าร้างมาก่อนจะดีกว่านะเพราะว่า มันจะแก้ราหูที่เป็นภพที่ดีมาเลือกกีตาเกณฑ์นะครับ เลือกคนบางคนอาจจะได้คนที่แก่กว่าหลายปีแต่เป็นม่ายอันนี้ดีนะครับหรือ คนที่แก่กว่าหลายปีก็ได้หรือเป็นคนที่เป็นม่ายก็ดีนะครับหรือ เป็นคนที่เนี่ยเขาจะมาอยู่เบื้องหลังเรามา support เบื้องหลังเรานะครับแต่ข้อเสียก็มีข้อดีคือ support เบื้องหลังอย่าลืมนะอริมรณะวินาศมีด้านดีด้วยนะครับวินาศที่เป็นด้านเสียคือการ ที่เราปิดปกปิดบางทีเราอาจจะมีปมเยอะเกินไปเราจึงปกปิดคนอื่นกลัวคนอื่นรู้กลัวคนอื่นเขาแบบเยาะเย้ยเราอะไรแบบนี้ครับเราก็เลยปกปิดเอาไว้เยอะสุดท้ายมันจะแดง คือเมื่อใดก็เกิดอย่างสุริยคราสจะเกิดขึ้นในราศีกันใช่ไหมครับ คือคนตุลเนี่ยโดนภพวินาศ โชคดีคนพิจิกไม่โดนนะครับไม่งั้นจะโดนขุดคุยโดนประจานโดนอะไรเงี้ย ก็คือต้องระมัดระวัง พอมีดาวคู่ศัตรูมาอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยต้องระวังมากๆเช่นดาวเสาร์หรือใครมีดาวเสาร์รออยู่ตรงเนี้ยดาวศุกร์โคจรมาทุกปีเนี่ยศุกร์กับเสาร์ขัดแย้งกันเนี่ยอะไรแบบเนี้ยมันจะเกิดการแฉการทำอะไรลับหลังการแทงข้างหลังอะไรเงี้ยหักหลังทรยศอย่างเงี้ยต้องระวังนะครับทีนี้พอดาวศุกร์เป็นวินาศมันย้อนแย้งครับ ศุกร์เป็นปัตตนิมันดีเพราะมันมีความสุขกับคู่ครองกับหุ้นส่วนความรักครับกลมเกลียวดีกันแต่ศุกร์วินาศต่างกัน สุขคือความสุขคือความสมหวังวินาศคือการสูญสิ้นพังทลายแตกสลายก็เหมือนกับความรักที่จบลงนั่นแหละก็คือหย่าจบที่หย่าจบที่เลิกจบที่แล้วแต่เราความสัมพันธ์แบบไหนก็จะจบไปแบบนั้นดังนั้นสุขตรงนี้จึงเป็นสุขที่ผิดหวังดังนั้นคนพิจิกจึงระมัดระวังเรื่องของความรักที่ผิดหวังได้หมายความว่า คือเป็นอาภัพรักอะพูดง่ายเป็นราศีหนึ่งที่อาภัพรักเพราะดาวศุกร์มันเป็นวินาศเห็นหรือยังดังนั้นเลือกคนที่ไม่จะดีกว่าเลือกคนที่เป็นต่างชาติจะดีกว่าคนพิจิกหลายคนชอบต่างชาติแต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนนะบางคนบอกว่าอาจารย์ไม่ชอบไทยต่างชาติชอบคนไทย แต่ก็ต่างถิ่นถ้าชอบคนไทยต้องเป็นต่างถิ่นถ้าชอบคนต่างชาติเลือกเลยดีเป็นไม้ได้ยิ่งดีนะครับโอเค เป็นตำหนิได้ยิ่งดีอ่ะต่อไปลาภะกับมรณะคือดาวพุธติ๊กถูกจันทร์กับอาทิตย์ดีนะถือว่ากากบาทผิดกัมมะดีสุภะดีเรามาดูมรณะดวงสุดท้ายเป็นลาภะด้วยอ่ะมันย้อนแย้งอีกละ ลาภะกับมรณะเป็นดาวดวงเดียวกันคือทั้งให้โชคลาภและสูญเสีย มันมาพร้อมกันหมายถึงทุกขลาภหรือเรียกว่ามรดกก็ได้นะครับ แต่ดาวพุธต้องเลิศต้องเด่นต้องดีนะถึงจะได้มรดกนะครับไม่งั้นคือคนพิจิกมักไม่ได้มรดกมักไม่มีมรดกเพราะว่ามันเกิดตนุอริไงมันเลยทำให้ตัวเราไม่มีอะไรมาจากต้นทุนเดิมอะไม่มีต้องมาทำเอาเองนะครับดังนั้นเนี่ยลาภมรณะตรงนี้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงแล้วเกิดโชคลาภมากกว่านะครับเปลี่ยนแปลงตัวตนเปลี่ยนแปลงความคิดเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเริ่มดีขึ้นเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงแล้วจะได้โชคลาภเห็นหรือยังเดินทางได้โชคลาภแต่ต้องเดินทางไกลนะครับเพราะมรณะคือทางไกลหรือต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้หลัวต่างชาติเนี่ยนะครับหรือ ได้ ภรรยาต่างชาติเนี่ยนี่เห็นไหมมรณะลาภะนะครับเดินทางไปอยู่ต่างถิ่นแล้วจะได้ดีได้โชคได้ลาภ แต่ข้อเสียก็มีมรณะคือการผิดพลาดผิดหวัง คืออย่าคาดหวัง ทำทุกอย่างต้องเกิดจากการกระทำอย่าคาดหวังลมๆแล้งๆกับหวยรวยเบอร์มันไม่ใช่ลาภะเป็นมรณะเห็นไหมครับมันได้ดีจากมรดกมันได้ดีจากการสืบทอดสืบต่อมันได้ดีจากประกัน มันได้ดีจาก ของมือสอง เนี่ยคนพิจิกเหมาะกับมือสองคือจะได้แก้ความเป็นมาหมายว่าความเป็นคู่ที่เป็นวินาศก็คือสูญเสียก็คือไม่เนี่ยมันถูกแล้วก็คือได้ดีจากสิ่งที่เป็น เบื้องเขาเรียกอะไร ตำหนิ นั่นแหละดังนั้นคนพิจิกเนี่ยเลือกที่มีตำหนิเนี่ยมัน คือของเสียของคนอื่นคือของที่ดีของเราอะเข้าใจป่ะครับอย่ามองเป็นผลเสียนะว่าโอ๊ยเขาเคยผ่านกันเสียหายมาก่อน ถามหน่อยเถอะสมัยเนี้ยมีคน virgin อยู่มันมีแต่น้อยมากเลยอะเข้าใจป่ะอะไรแบบเนี้ยถ้าเราจะแบบคนโสดคนซิงคงยาก แล้วคนพิจิกเนี่ยชอบเรื่อง18บวกนะครับดังนั้นเนี่ย มันต้องมีประสบการณ์คุณถึงจะพอใจบางคนเนี่ย มาว่าผมว่าใครก็ชอบในเรื่อง18บวกไม่เกี่ยวครับคือชอบมากกว่าปกติอันนี้มันเป็นสถิตินะครับอย่าเถียงเพราะคุณไม่ได้รู้คุณไม่ได้เรียนมาคุณไม่ได้ศึกษาดังนั้นเนี่ยอย่าเถียงนะครับมันคือความจริงคือคนพิจิกเนี่ยเร่าร้อนมากในเรื่องของเรื่อง18บวกดังนั้นเนี่ยคือหมายถึงว่าส่วนใหญ่ไม่ใช่ทั้งหมดหรอกแต่หมายความว่ามันเทไปทางราศีเพศพิจิกคือราศีเพศโอเคมันจึงมีที่มาของมันอยู่ไม่ได้หมายถึงว่าผมพูดลอยๆนะครับ ทุกอย่างมันมาจากสถิติทั้งนั้นคือไม่ต้องเขินต้องอายหรอกเพราะว่ามันคือความจริงนะครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปหน้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามไปใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ